ให้ทุกท่านได้ยนโฉมนะคะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะ ก็จะได้ยินเสียงของทั้ง สิบ สาวงามนะคะ ซึ่งทางด้านขวาก็จะมี ห้า สาวงามด้วยกัน ทางด้านซ้ายก็จะมี ห้า สาวงามนะคะ จะเริ่มต้นที่ทางทางคุณสวัสดิ์ก่อนแล้วกันนะคะ ฝั่งขวามือค่ะ
ครับ หมายเลข ยี่สิบเอ็ด ก่อนแล้วกันนะครับ จับนะครับ
ค่ะ ขอเชิญหมายเลข ยี่สิบเอ็ด จับเลยนะคะ
คำถามนะครับ ปัญหามลพิษทางอากาศในปัจจุบันกล่าวถึงฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในฐานะคุณเป็นบุคคลสาธารณะ คุณสามารถรณรงค์ให้ทุกๆท่านในที่นี้มีความตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวได้อย่างไร อีกครั้งนะครับ ปัญหามลพิษทางอากาศในปัจจุบันกล่าวถึงฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในฐานะคุณเป็นบุคคลสาธารณะ คุณสามารถรณรงค์ให้ทุกๆคนที่อยู่ที่นี่มีความตระหนักถึงปัญหาดังกล่าวอย่างไร ขอเชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ และเป็นคำถามที่ดีและน่าสนใจมากเลยนะคะสำหรับปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ เราต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนเลยค่ะ เกิดมาตั้งแต่ช่วงภาวะโลกร้อนแล้วค่ะ หรือ global warming นะคะ เป็นภาวะโลกร้อนค่ะ ต่อมานะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงทางก๊าซเรือนกระจกค่ะทำให้สภาวะอากาศของเราเนี่ยแย่ลงนะคะ และที่สำคัญค่ะ ในระดับต่อมานะคะ ก็คือการที่สภาวะแวดล้อมของเราเนี่ยเกิดความแย่ลง ก็ทำให้เกิดปัญหาทางสภาพอากาศค่ะทำให้เกิดเป็นมลพิษทางอากาศและที่สำคัญเลยนะคะ ต้องน้องก็คือต้องขอบอกว่ามลพิษเหล่านี้เกิดขึ้นจากฝีมือของมนุษย์ค่ะ โดยเรานะคะเป็นส่วนที่ใช้ก๊าซใช้น้ำมันปล่อยมลพิษต่างๆนะคะ ในฐานะที่น้องกาฟิลเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ น้องกาฟิลก็อยากจะรณรงค์นะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยหันมารักษาแล้วก็รักษาสภาพแวดล้อมกันมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญค่ะ ลดมลภาวะโลกร้อน ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ เพราะโลกของเรานะคะจะสะอาดได้เนี่ยก็ด้วยมือเรานั่นเองค่ะ Hello everyone, my name is Garfield. I would like to visit everyone to the interior and cultural lifestyle uh, foreigner. Thank you. 我想要品球有中国中的加美来，大ชาตินครบาลเพชรบูรณ์ and help for become 不谢也谢谢大家ขอบพระคุณค่ะ
โอ้โห นะครับหมายเลข ยี่สิบเอ็ดนะครับ
เลขยี่สิบเอ็ด นะคะ นางสาวกิมจางมาเมืองหรือว่าน้องกาฟิลนั่นเองนะคะ มาได้สามภาษาเลยทีเดียวนะคะค่ะเดี๋ยวลองสาวงามฝั่งนี้บ้างนะคะ หมายเลข สิบหก นะคะ เดี๋ยวช่วยเลือกสองคำถามเลยนะคะ ค่ะมีด้านล่างแซวนะคะ ว่าให้พิธีกรแปลด้วยนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ ค่ะสำหรับคำถามนะคะคำถามมีอยู่ว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันการบริการดูแลด้านสุขภาพในระบบบริการสาธารณสุขไม่เพียงพอ หากคุณได้รับตำแหน่งนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ คุณจะมีข้อคิดเห็น หรือมีแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆดังกล่าวได้ดีขึ้นให้ทำอย่างไรนะคะค่ะทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันการบริการดูแลด้านสุขภาพในระบบบริการสาธารณสุขไม่เพียงพอ หากคุณได้รับตำแหน่งนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ คุณจะมีข้อคิดเห็นหรือมีแนวทางการแก้ไขปัญหาดังกล่าวให้ดีขึ้นได้อย่างไรค่ะ
ค่ะสำหรับด้านการสาธารณสุขนะคะ น้องอีฟมีแนวทางโดยการใช้หลักค่ะ หลักการของน้องอีฟนั่นก็คือคำว่า love หรือคำว่ารักค่ะ love มีตัวย่อนะคะ ตัว L ค่ะ นั่นก็คือ location ค่ะ น้องอีฟนะคะอยากจะให้อ่ากรมอนามัยค่ะ เพิ่มขึ้นของตำบลนะคะอ่าเพิ่มบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็อ่าหน่วยงานทางการแพทย์นะคะให้รักษา ประชาชนอย่างเข้าถึงค่ะ ตัวที่สองนะคะ นั่นก็คือตัว O ค่ะ หรือคำว่าออนไลน์ค่ะ น้องอีฟนะคะอยากจะให้เอ่อทางกรมอนามัยสาธารณสุขอะค่ะ อ่าโพสต์ลงบนสื่อโซเชียลหรือออนไลน์ค่ะ เพื่อให้บุคคลนะคะสามารถเข้าถึงได้อย่างเช่นอ่าการรักษาฟันฟรีอะค่ะ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเพื่อให้อนามัยแต่แต่ละที่อะค่ะ เพื่อให้ประชาชนนะคะได้เข้าถึงได้อย่างมากขึ้นค่ะ ตัวที่สามนะคะนั่นก็คือตัว V หรือ value ค่ะ น้องอีฟนะคะอยากจะให้เพิ่มอ่าบุคคลนะคะ แต่ละคนนะอยากให้เพิ่มเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อจะได้ไม่แบบว่าไม่ป่วยไม่เจ็บไข้ค่ะ โดยการใช้ตัวสุดท้ายนั่นก็คือตัว E ค่ะ หรือคำว่า Eve and everyone ค่ะ น้องอีฟคนเดียวคงจะลงมือทำไม่ได้นะคะ หากทุกคนไม่ช่วย ร่วมด้วยช่วยกันลงมือกันรักษาสุขภาพของตนเองค่ะ ทุกคนคะ จังหวัดเพชรบูรณ์มีผลไม้ที่ขึ้นชื่ออย่างมะขามหวานนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่ามะขามหวานนั้นช่วยบรรเทาโรคได้อย่างมากมาย มะขามมีประโยชน์อย่างมากค่ะ น้องอีฟขอเปรียบเสมือนมะขาม เป็นจตุรพิธพรชัยหรือพรทั้งสี่ประการ อันได้แก่ อายุวรรณะสุขะและพละค่ะ อายุนะคะนั่นก็คือการมีอายุที่ยืนยาวค่ะ มะขามหวานนะคะ เป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูงมากค่ะ มีทั้งโปรตีนเบต้าแคโรทีนแล้วก็คาร์โบไฮเดรตค่ะ วรรณะนะคะนั่นก็คือการมีผิวพรรณที่ผ่องใสค่ะ มะขามหวานนะคะ มีวิตามินซีค่ะ ที่จะช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ผ่องใสมากยิ่งขึ้นค่ะ สุขะนะคะ นั่นก็คือการมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีค่ะ มะขามหวานนะคะ มีรสชาติที่อร่อย ช่วยให้เราเจริญอาหารค่ะ อย่างบ้านของน้องอีฟเองนะคะ ก็ได้นำมะขามหวานมากินคู่กับข้าวเหนียวค่ะ และสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือพละค่ะ นั่นก็คือพละกำลังที่แข็งแรงค่ะ มะขามหวานนั้นนะคะ มีส่วนช่วยในการนอกจากจะช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายแล้ว ยังช่วยรักษาเบาหวานชนิดน้ำตาลในเลือดน้อยค่ะ ช่วยบำรุงแร่ธาตุบำรุงร่างกาย ช่วยเคลือบแผลในกระเพาะอาหาร และค่ะ ทุกคนคะ สุดท้ายนี้น้องอีฟอยากจะให้ทุกคนช่วยกันรักษามะขามหวานสืบไป เพราะถ้าไม่มีมะขามหวานคำขวัญของจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราก็จะไม่มีความหมายค่ะ Hello everyone, my name is Eve. Well, I would like to welcome everyone to Phetchabun. We have a wonderful culture and great tourist attraction, interesting activities. Thank you. 大家好，我叫 Eve，欢迎大家来到碧水问甜酒节日，请来支持和购买我们的甜酸酒，谢谢，ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอเสียงปรบมือให้กับนางสาวชนิสราศรีอ่อนนะคะ น้องอีฟด้วยนะคะ มาอีกแล้วนะคะ มาสามภาษาเหมือนกันเลยนะคะ
ครับ
เยาวชนของเราเลิกพึ่งพายาเสพติดแล้วนำไปสู่ความรุนแรง ยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ขวัญฉัตรอยากจะนำเสนอนั่นก็คือ ในสามเหลี่ยมทองคำของประเทศไทยได้มีการทำสงครามฝิ่นซึ่งเกิดจากการซึ่งส่งซึ่งส่งผลกระทบต่อความรุนแรงในประเทศชาติ แต่สมเด็จย่าของเราเนี่ยก็ได้เข้าไปให้ลู่ทางให้คำแนะนำส่งเสริมการปลูกสตรอเบอรี่ปลูกเมล็ดกาแฟแทนการปลูกฝิ่นทำให้ชาวบ้านในชุมชนสามเหลี่ยมทองคำเนี่ยสามารถพัฒนาอาชีพและเศรษฐกิจได้อย่างยั่งยืน เพราะเยาวชนคืออนาคตของชาติและเป็นพลังสำคัญในการรักษาวัฒนธรรมไทยของเราค่ะ หากขาดเยาวชนเหล่านี้ไปแล้ว วัฒนธรรมไทยของเราจะคงอยู่ได้อย่างไร และในวันนี้ในฐานะที่ขวัญฉัตรเป็นผู้เข้าประกวดนางสาวนครบาลเวทีในตำนานของจังหวัดเพชรบูรณ์ขวัญฉัตรพร้อมแล้วค่ะที่จะเป็น role model เป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ กล้าคิด กล้าฝัน กล้าลงมือทำและเชื่อมั่นว่าจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราจะรุ่งเรืองและเป็นเมืองแห่งความหวัง เพราะนี่คือจังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดที่ถูกโอบล้อมด้วยธรรมชาติและขุนเขารอให้พวกเรามาสัมผัสกับความงดงามด้วยตัวเอง And finally, I would like to express my heartfelt gratitude and deep appreciation to everyone for visiting my city during this wonderful contest. I sincerely hope this place become a magical destination that everyone will expect to experience. ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบสองนะคะนางสาวสุพิศราเข็มคำหรือว่าน้องขวัญฉัตรนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งขวามือนะคะสาวงามหมายเลขต่อไปหมายเลขยี่สิบสี่นะคะนางสาวเจมม่ากาดีเนอร์หรือว่าน้องเจมม่าค่ะ น้องเจมม่าเลือกสองคำถามเลยนะคะ
คำถามนะครับ หากคุณได้เป็นนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณจะช่วยเป็นต้นแบบให้เด็กและเยาวชนเป็นคนดี คนเก่ง ให้ห่างไกลยาเสพติดอย่างไร อีกครั้งนะครับ หากคุณได้เป็นนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณจะช่วยเป็นต้นแบบให้เด็กและเยาวชนเป็นคนดี คนเก่ง ให้ห่างไกลยาเสพติดได้อย่างไรครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ถ้าหากน้องเจม่านะคะ ได้เป็นนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ น้องเจม่าจะรณรงค์ให้ทุกคนเลิกยาเสพติด โดยเจม่านะคะจะเป็นกระบอกเสียง ประชาสัมพันธ์ผ่านแพลตฟอร์มสื่อออนไลน์ต่างๆ เพื่อให้ทุกคนรู้ว่า ยาเสพติดมีโทษดีและโทษเสียอย่างไร แต่ทางนี้นะคะ น้องเจม่านะคะก็อยากจะขอให้ทุกท่านนะคะ เลิกยาเสพติดเพราะเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ เลิกได้เลิกนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ครับหมายเลข ยี่สิบสี่ นะครับ นางสาวเจมม่า กาดิเนอร์นะครับ หรือน้องเจมม่าครับ
ค่ะ ค่ะและมาทางฝั่งซ้ายมือบ้างนะคะหมายเลขเก้าค่ะนางสาวพรชนกนิ่มนามหรือว่าน้องอันซีนค่ะน้องอันซีนเลือกสองคำถามเลยนะคะ ค่ะคำถามนะคะ สิ่งใดที่คุณคิดว่าสำคัญที่สุดที่ส่งผลให้เพชรบูรณ์เป็นดินแดนแห่งความสุขของผู้อยู่และผู้มาเยือน และหากคุณได้รับเลือกเป็นนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ คุณจะมีส่วนผลักดันสิ่งนั้นให้เกิดความสุขขึ้นในจังหวัดเพชรบูรณ์อย่างไร ทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะ สิ่งใดที่คุณคิดว่าสำคัญที่สุดที่ส่งผลที่ส่งผลให้เพชรบูรณ์เป็นดินแดนแห่งความสุขของผู้อยู่และผู้มาเยือน และหากคุณได้รับเลือกเป็นนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ คุณจะมีส่วนผลักดันสิ่งนั้นให้เกิดความสุขขึ้นในจังหวัดเพชรบูรณ์อย่างไรค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ สิ่งที่น่าอยู่ในเพชรบูรณ์เรานะคะ ไม่ต้องยกตัวอย่างไปไหนเลยค่ะ เมืองเพชรบูรณ์นะคะ เป็นเมืองที่โอบล้อมด้วยภูเขานะคะ มีธรรมชาติมากมาย และมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะคะ ซึ่งจะทำให้ทั้งผู้อยู่และผู้มาเยือนนั้น ได้มีความสุขและได้อิ่มเอมกับธรรมชาติที่อยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานะคะ และน้องซีนนะคะ ก็จะเผยแพร่นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวอย่างเช่นแคมเปญ หกเจ็ดแปด ของเรานะคะ ไปยังสื่อโซเชียลของน้องซีนเองนะคะ อย่างเช่น Facebook Instagram หรือแพลตฟอร์ม TikTok นะคะ เพื่อให้ทุกๆคนนะคะ ได้สามารถรับรู้ได้ว่าจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานะคะ มีอะไรดีบ้าง มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย มีของกินหลากหลาย และมีโบราณสถานอีกด้วยค่ะ อย่างเช่นศรีเทพนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ น้องอันซีนะคะ อยากจะฝากให้ทุกๆคนนะคะ มาเที่ยวงานมะขามหวานนะคะ เพื่อเป็นการอุดหนุนกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราด้วยค่ะ Hello everyone, welcome to Phetchabun, the city of sweet tamarind, a land of nature. May everyone have fun at the Sweet Tamarind Festival. 大家好，欢迎来到碧秀文地区很甜的罗望子。大家来到这里，希望大家开开心心，谢谢，ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลขเก้านะคะนางสาวพรชนกนิ่มงามหรือว่าน้องอันซีนด้วยนะคะแม่สาวงามในปีนี้ของเรานะคะได้หลายภาษามากเลยนะคะค่ะ
ครับ เรียกว่าสิบคะแนนสุดท้ายนี้เก็บทุกเม็ดเลยนะครับ
ค่ะแต่สำหรับสาวงามหมายเลขต่อไปนะคะหมายเลขยี่สิบแปดนางสาวปุณรดาเปลืองค้าหรือว่าน้องต้นข้าวค่ะน้องต้นข้าวเลือกสองคำถามเลยค่ะ
คำถามนะครับ หากคุณได้รับตำแหน่งนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์คุณจะมีแนวทางในการช่วยเหลือเกษตรกรเพชรบูรณ์ในการจำหน่ายมะขามหวานอย่างไร อีกครั้งครับ หากคุณได้รับตำแหน่งนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์คุณจะมีแนวทางในการช่วยเหลือเกษตรกรเพชรบูรณ์ในการจำหน่ายมะขามหวานอย่างไร
ค่ะน้องต้นข้าวต้องบอกก่อนนะคะว่าจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานั้นเป็นพื้นที่ทางการเกษตร และการเกษตรนี้ทำให้จังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานั้นมีรายได้บ้างเพิ่มขึ้น ถ้าถามน้องต้นข้าวว่าน้องต้นข้าวจะมีแนวทางอย่างไรในการเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตร อย่างแรกเลยน้องข้าวมองว่าควรเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ เพื่อที่จะตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่น้องต้นข้าวอยากจะทำนั่นคือการส่งเสริมแนวคิดการท่องเที่ยวเชิงการเกษตรค่ะ ซึ่งเป็นการเปิดเส้นทางให้กับนักท่องเที่ยว ได้มีโอกาสมาสัมผัสประสบการณ์เกี่ยวกับเก็บเกี่ยวกับมะขามหวานในสวนอย่างแท้จริงค่ะ โดยน้องต้นข้าวนะคะจะมีอีกหนึ่งแนวคิดในการประชาสัมพันธ์ โดยการใช้เครื่องมือสื่อออนไลน์ แพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อที่จะมีการผลิตคลิปวิดีโอ สร้างเรื่องราว storytelling เพื่อที่จะให้ชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้รับรู้ถึงว่าจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานั้น เป็นเมืองมะขามหวาน และมะขามหวานของเรานั้น มีผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ ที่สามารถสร้างมูลค่ารายได้ และยกและยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับคนในชุมชนอีกด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าหากน้องต้นข้าวได้รับตำแหน่งนางสาวนครบาลในค่ำคืนนี้ น้องต้นข้าวสาวน้อยหน้ามนคนนี้ ขอให้คำมั่นสัญญาค่ะว่า น้องต้นข้าวคนนี้พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เต็มความสามารถ และน้องต้นข้าวจะพร้อมที่จะร่วมมือหน่วยงานกับหน่วยองค์กรต่างๆ ในการส่งเสริมมะขามหวานของเราได้เติบโตไปพร้อมกันค่ะมะขามหวานหอมละมุนหนึ่งเดียวในไทย น้องต้นข้าวขอทุกท่านมาเชิญชิมชอบใช้ในจังหวัดเพชรบูรณ์เพราะเอกลักษณ์ไทยอยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
หมายเลขที่สิบแปดนะครับน้องต้นข้าวกุลรดาปึกค้าครับ
ค่ะมาทางฝั่งซ้ายบ้างนะคะเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลขหกนะคะนางสาววิยดาทองแพงหรือว่าน้องแนนนะคะ ค่ะน้องแนนเลือกสองคำถามเลยค่ะค่ะสำหรับคำถามนะคะคำถามมีอยู่ว่าการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งของฐานการดำรงชีวิต หากคุณมีโอกาสได้เข้าร่วมเพื่อพัฒนาการศึกษาของเด็กและเยาวชนในจังหวัดเพชรบูรณ์คุณอยากจะส่งเสริมด้านใดเพราะเหตุใดทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งของรากฐานการดำรงชีวิตหากคุณมีโอกาสได้เข้าร่วมเพื่อพัฒนาการศึกษาของเด็กและเยาวชนในจังหวัดเพชรบูรณ์คุณอยากจะส่งเสริมด้านใดเพราะเหตุใดค่ะ
ค่ะทุกคนคะการศึกษาค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากต่อการดำรงชีวิตและเยาวชนคนรุ่นใหม่ค่ะหากน้องแนนนะคะได้มีโอกาสในการเป็นส่วนช่วยในการส่งเสริมนะคะน้องแนนจะขอส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมนะคะส่งเสริมศักยภาพเยาวชนคนรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกทางด้านกีฬาการแสดงออกทางศิลปะวัฒนธรรมหรือว่าการแสดงออกถึงความสามารถพิเศษในแต่ละเด็กคนคนนั้นค่ะโดยเริ่มจากที่สถาบันโรงเรียนนะคะคุณครูค่ะจะเป็นบุคคลที่สำคัญค่ะที่สอนเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ค่ะให้มีความรู้ความสามารถค่ะและน้องแนนเชื่อค่ะว่าเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์มีความรู้มีความสามารถอย่างเช่นกิจกรรมที่ผ่านมานะคะทางจังหวัดนะคะได้มีการการจัดกิจกรรม To be number one ค่ะสิ่งนี้แหละค่ะทำให้น้องแนนเห็นว่าเด็กและเยาวชนในจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นมีความเก่งไม่แพ้เด็กในจังหวัดอื่นๆเลยค่ะและน้องแนนเชื่อว่าสิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่นั้นห่างไกลยาเสพติดค่ะและน้องแนนนะคะในฐานะที่น้องแนนเป็นคนที่เกิดและเติบโตในจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะน้องแนนก็อยากจะเป็น role model ให้เด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่นั้นได้เป็นคนดีและได้ทำสิ่งที่ดีให้แก่จังหวัดบ้านเกิดตัวเองในการร่วมสืบสานรักษาและต่อยอดประเพณีวัฒนธรรมในบ้านเกิดของตัวเองค่ะเพราะน้องแนนเชื่อค่ะว่าเด็กและเยาวชนคนรุ่นใหม่ในจังหวัดเพชรบูรณ์จะสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เยาวชนคนอื่นๆและรุ่นหลังๆต่อไปได้ค่ะน้องแนนนะคะในน้องแนนนะคะอยากที่จะให้นานาอารยชนและนานาอารยประเทศค่ะว่าได้ยนยินค่ะว่าจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานอกจากจะมีวัฒนธรรมดีประเพณีงามก็ยังมีท่านผู้นำที่มีความรู้ความสามารถประชาชนนั้นมีความแข็งแกร่งและก็มีความสามารถเช่นเดียวกัน และค่ะวันนี้นะคะน้องแนนค่ะ พร้อมแล้วค่ะที่จะเป็นนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะเพราะมากกว่าความสวยนั้นน้องแนนมีความมุ่งมั่นมีความพยายามและมีความตั้งใจค่ะเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แนนมาประกวดค่ะแต่นี่เป็นครั้งที่สี่ค่ะน้องแนนเชื่อว่าความพยายามในวันนี้จะทำให้น้องแนนนั้นประสบความสำเร็จได้ขอโอกาสจากท่านคณะกรรมการได้ไหมคะให้สาวน้อยคนนี้ที่ได้เกิดและเติบโตในจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เป็นทูตวัฒนธรรมได้รับใช้จังหวัดบ้านเกิดของตัวเองและได้รับใช้แผ่นดินเกิดของตัวเองค่ะแนนนั้นเกิดเป็นคนเพชรบูรณ์โดยกำเนิดและหากเลือกเกิดได้อีกครั้งแนนก็ขอเลือกเกิดเป็นคนเพชรบูรณ์นี่แหละค่ะเพราะว่าไม่มีดินผืนใดให้ไออุ่นเท่าแผ่นดินที่คุณถือกำเนิดไม่มีดินผืนใดดูมั่นคงเท่าแผ่นดินที่คุณลงสำมะโนครัวไม่มีดินผืนใดให้คุณเดินเท่าแผ่นดินที่คุณเดินตอนตั้งไข่ไม่มีดินผืนใดมีความหมายเท่าแผ่นดินสุดท้ายของชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to Phetchabun, the land of happiness for residents and visitors. I hope everyone will be happy and enjoy tonight. Thank you. ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดหมายเลขหกนะคะนางสาววิยดาทองแพงหรือว่าน้องแนนนะคะ ค่ะผู้เข้าประกวดปีนี้ต้อง ต้องให้คะแนนเต็มสิบไม่หักสำหรับพี่เลี้ยงนางงามทุกสาวงามเลยนะคะเตรียมตัวสาวงามมาดีมากเลยค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลขถัดไปนะคะหมายเลขสามสิบสามนะคะนางสาวนาตาลีสุกีอุระหรือว่าน้องนานะนะคะ ค่ะน้องนานะเลือกสองแล้วนะคะ
คำถามนะครับ ถ้าคุณ ได้รับการคัดเลือกเป็นนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ คุณจะ มีส่วนช่วยขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์เทศกาลงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ ให้เป็นที่รู้จัก สู่ระดับนานาชาติอย่างไร หากคุณได้รับการคัดเลือกเป็นนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ คุณจะมีส่วนช่วยเหลือขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ เทศกาลงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ให้เป็นที่รู้จักสู่ระดับนานาชาติอย่างไร
ง่ายๆเลยค่ะนานะขอหยิบยกหลักของ ยู เอ็น นั่นก็คือคำว่า Sustainable Development Growth หรือการพัฒนาเศรษฐศาสตร์อย่างยั่งยืนค่ะ สิ่งนี้นะคะสำคัญมากๆ โดยเราจะพัฒนา สาม อย่างด้วยกันค่ะ หัวใจแรกคือคำว่า people หรือหัวใจทางด้านของประชากรศาสตร์ พัฒนาให้ทุกคนที่อยู่ในจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เป็นคนรู้ลึก รู้จริง เป็นคนมีคุณภาพค่ะ และพร้อมที่จะเป็นประชากรโลก หรือ global citizen ผ่านการบูรณาการผ่านคำว่าบวร นั่นคือบ้าน วัด และโรงเรียน นานาเชื่อค่ะว่าทุกคนที่นี่มีศักยภาพ และพร้อมแล้วค่ะที่จะเป็น global citizen และอย่างที่สองค่ะคือ prosperity หรือหัวใจทางด้านของความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปี อีกทั้งเรายังมีหก หกของที่ระลึกที่ต้องซื้อค่ะเจ็ดอาหารที่ต้องชิม และแปดสถานที่ท่องเที่ยวที่จะต้องไปด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเขาค้อภูทับเบิก หรืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ซึ่งทางองค์กรยูเนสโกนะคะ ได้ยกย่องว่านี่แหละค่ะคือ World Heritage หรือมรดกโลก เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เองค่ะ และอย่างสุดท้ายค่ะคือหัวใจด้านที่ สามสำคัญมากๆคือคำว่า partnership ค่ะ partnership คือความร่วมมือร่วมใจของพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ ดูอย่างงานที่จัดขึ้นในวันนี้สิคะ ผู้คนมากมายขนาดนี้ ถ้าหากเราช่วยกันหนึ่งคนหนึ่งแรง ร้อยคนก็ร้อยแรง ช่วยกันแชร์เข้าไปในสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ ทุกคนในโลกก็จะเห็นงานของเรามากขึ้น และก็อยากจะมาอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าหากในวันนี้นะคะ นานาได้รับตำแหน่งนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์ค่ะ นานาจะร่วมกับทางภาครัฐและเอกชนหยิบยกเอาภูมิปัญญา ปราชญ์ชาวบ้าน เกษตรกรรมที่ทำกันมาอย่างช้านาน และหัตถศิลป์หัตถกรรมอันแสนงดงามที่เรามี ผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ค่ะ ส่งออกเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่มีความหมายต่อใจ และมีคุณค่าทางเศรษฐกิจ เพราะเพชรบูรณ์สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปี และนี่ค่ะจะไม่ใช่แค่คำพูดที่สวยหรู แต่ในฐานะที่หนูเป็นลูกหลานสาวเพชรบูรณ์หนูก็อยากสินำความภาคภูมิใจไปสู่สายตาชาวโลก ให้โลกได้รู้ว่า นี่คือดินแดน แห่งความสุขของคนอยู่ และผู้มาเยือน Welcome everyone to เพชรบูรณ์ the land of joy, culture and festival. Here we have uh, beautiful nature, beautiful tradition, and beautiful activities for you to enjoy. Please come to เพชรบูรณ์大家好，欢迎来到เพชรบูรณ์节，希望大家享受我们的节庆活动，希望大家可以重返。谢谢你，ขอบคุณค่ะ
น้องนานะครับนางสาวนาตาลีสุกิอุระหมายเลขสามสิบสามครับ ก็บอกว่าปีนี้ นะครับทางคณะกรรมการคงหนักใจครับเพราะเชื่อว่า ผู้เข้ารอบสิบคนตอบคำถามได้ดีอย่างมากเลยทีเดียวครับ
ค่ะและผ่านไปแล้วเก้าสาวงามด้วยกันนะคะทุกคนก็ฟังเพลิดฟังเพลินเลยนะคะค่ะสำหรับสาวงามหมายเลขสุดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะคะที่จะมาตอบคำถามนะคะก็คือสาวงามหมายเลขสี่นะคะนางสาวชยดาพรชัยนินหรือว่าน้องโบนัสค่ะน้องโบนัสเลือกสองคำถามเลยนะคะ ค่ะสำหรับคำถามนะคะคำถามมีอยู่ว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไรที่ในยุคสมัยนี้คนรุ่นใหม่ให้ความสนใจในพระพุทธศาสนาน้อยลงหากคุณได้รับตำแหน่งนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์คุณจะมีข้อแนะนำหรือแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างไรทวนคำถามอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณมีความคิดเห็นอย่างไรที่ในยุคสมัยนี้คนรุ่นใหม่ให้ความสนใจในพระพุทธศาสนาน้อยลง หากคุณได้รับตำแหน่งนางสาวนครบาลเพชรบูรณ์คุณจะมีข้อแนะนำหรือแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างไรค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ น้องวันนั้นนะคะ จะมีวิธีการแนะนำให้เยาวชนรุ่นใหม่ หันมาสนใจศาสนามากขึ้นค่ะ โดยน้องวันนั้นจะปลูกฝังจิตสำนึกให้เยาวชนรุ่นใหม่ หันมาอนุรักษ์ เข้าวัดทำบุญ รักษาศาสนาของเราให้ ให้อยู่ในจิตใจ และดำเนินต่อไป เพราะศาสนาของเรานั้นส่งทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ เป็นสิ่งที่ทำมาอย่างยาวนาน เป็นสิ่งที่ดี และควรจะทำต่อไปเพื่อให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ของชาวพุทธของประเทศไทยของทั่วทั่วของคนทุกคนค่ะ น้องวนัทอยากจะเผยแพร่ ในการรักษาศาสนาโดยผ่านแพลตฟอร์มต่างๆค่ะ เพราะปัจจุบันนี้เยาวชนคนรุ่นใหม่หรือว่ารุ่นไหนๆสามารถเข้าถึงแพลตฟอร์มออนไลน์ได้ง่ายขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram X และแอปพลิเคชันอื่นๆ อีกมากมาย หากน้องวนัทเผยแพร่วิธีการแนะนำในการ รักษาศาสนาให้เยาวชนรุ่นใหม่นั้น แล้วเยาวชนรุ่นใหม่ก็หันมา ปฏิบัติ ปฏิบัติธรรมตามกัน จนทำให้ ศาสนาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของทุกๆคนได้ น้องวนัทก็อยากจะเผยแพร่ให้เยาวชนรุ่นใหม่นั้น ได้ทำตามค่ะ และสุดท้ายนี้น้องวนัทก็อยากจะขอเชิญชวนให้ทุกคน เข้าวัดทำบุญรักษาศาสนาของเรา ให้เป็นชีวิตจิตใจเพื่อความสุขและความเจริญก้าวหน้าค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับหมายเลขสี่นะคะนางสาวชยดาพรชัยนินหรือว่าน้องโบนัสนะคะเอาละค่ะทั้งสิบสาวงามก็ได้ตอบคำถามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะต้องขอขอบคุณนะคะถ้ามีคะแนนเพิ่มคะแนนให้จะขอเพิ่มคะแนนให้กับพี่เลี้ยงนางงามนะคะเตรียมตัวมาดีมากเลยนะคะทั้งสิบสาวงามก็ตอบคำถามได้ดีทุกๆสาวงามเลยนะคะค่ะตอนนี้
ครับ ครับในโอกาสนี้คงจะได้ให้ทางท่านคณะกรรมการนะครับได้
ค่ะ
ให้คะแนนอีกรอบนะครับเชื่อว่านอกจากการตอบคำถามดีแล้วนะครับวันนี้ต้องประชันความงามนะครับซึ่งสาวงามทุกหมายเลขสิบหมายเลขนี้ถือว่าเข้ารอบสุดท้ายแล้วครับ
ค่ะตอนนี้นะคะขอเชิญ ชมความงามของ ผู้เข้าประกวดทั้งสิบหมายเลขนะคะที่ได้เข้ารอบสิบคนค่ะ